วันนี้จะมาแกง เทโพผักบุ้งนะครับ ด้วยปลาทูกัง นี่นะครับปลาทู ส่วนผสมเรามีปลาทูนะครับ แล้วก็ น้ำ มะขามเปียก พริกแกงตำละเอียดนะครับ กะปิ แล้วก็ผักบุ้ง หลักๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ วิธีการแกงกัน อันดับแรกนะครับ เอา น้ำ กะทินะครับ ตั้งไฟให้เดือด แล้วก็ พริกแกงนะครับ ที่เตรียมไว้ เราจะใช้หมดนี่เลยนะครับ เข้าลงไปนะครับ ละลายกับน้ำกะทิ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกะปิ นะครับ ที่เตรียมไว้ อันนี้ไม่ได้ชั่งปริมาณนะครับ กะเอา นะครับกะเอา น้ำ เดือดนะครับกะทิ เริ่มแตกมันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ พริกแกงกับกะปิ ละลาย แล้วนะครับ น้ำจะออกสีสวยนะครับ สีสวย นี่ ผมก็จะใส่ผักบุ้งนะครับ ลงไป ใส่ผักบุ้งลงไปก่อนนะครับ วันนี้เน้นผักบุ้งนะครับ ชอบผัก ผักบุ้งเสร็จนะครับ แล้วก็ กดให้จมนะครับ กดให้จม ตั้งให้ผักบุ้ง โดนไฟนิดหน่อย หลังจากนั้นนะครับ นี่ น้ำมะขามเปียกที่เตรียมไว้นะครับ นี่ยังเติมไม่หมดนะครับ เติมไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เราชิมดู แล้วแต่คนชอบความเปรี้ยวไม่เปรี้ยวนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบความเปรี้ยวไม่เปรี้ยว หลังจากนั้นนะครับ ปรุงรสนะครับ ด้วยเกลือ นิดนึงนะครับ แกงเทโพนี่ต้องมี หวานมัน มาตัดน้ำตาลนะครับนิดนึง แล้วก็ใส่ผงปรุงรส นิดนึงนะครับ ผักบุ้งเริ่มเปื่อย นะครับน้ำเริ่มเดือด ผักบุ้งเริ่มเปื่อย นี่ครับตัวเด็ด ปลาครับที่เราเตรียมไว้ นี้ปลาทูก็ยักษ์ปลาทูกังนะครับภาษาใต้ นะครับอันนี้ได้มาจาก อำเภอ ปากพนังนะครับวันนั้น ได้ไปเที่ยวปากพนังนะครับก็ได้แวะซื้อกลับมานะครับ เป็นเนื้อที่อร่อยนะครับหวาน เค็มนิดๆนะครับไม่เค็มมาก ก็ เป็นปลาที่แกงกับเทโพก็ได้นะครับต้ม ใส่ เดี๋ยวลองชิมดู อร่อยครับ อันนี้ เติมเปรี้ยวอีกนิดนึงนะครับ เติมเปรี้ยวอีกนิดนึง ก็โอเค นะครับ นี่ครับ เสร็จสมบูรณ์แกงเทโพ ผักบุ้ง ปลาทูกังนะครับพร้อมเสิร์ฟ